หลายๆคนคงเคยใช้บริการการฝากและถอนเงินจากตู้ ATM นะครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเงินในบัญชีของเรานั้นจะสามารถไหลเข้าและไหลออกจาก ATM ได้อย่างไรครับ ATM ย่อมาจาก Automatic Teller Machine เป็นระบบฝากหรือถอนเงินอัตโนมัติครับ โดยได้นำระบบคอมพิวเตอร์ที่มีฐานข้อมูลบัญชีของลูกค้า เชื่อมโยงเข้ากับระบบสารสนเทศทั่วโลก ผู้ใช้บัตร ATM จึงสามารถทำธุรกรรมทางการเงินจากตู้ ATM ได้ทุกแห่งครับ เมื่อเรากดเงินจากตู้ ATM ระบบจะส่งข้อมูลการถอนเงินของเรา ผ่านเครือข่ายไปยังธนาคารที่เราฝากเงินเอาไว้ เพื่อตรวจสอบยอดเงินคงเหลือ และทำการจ่ายเงินตามจำนวนที่เราถอนครับ พร้อมกันนั้น ระบบคอมพิวเตอร์จะช่วยประมวลผลรายการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น การฝาก การโอน การถอนที่เกิดขึ้น และบันทึกไว้ในฐานข้อมูลโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเขามีการพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายผ่านตู้ ATM ครับด้วยการจ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเรื่องเงินเงินทองทองนั้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป แต่อย่าลืมนะครับว่าใช้เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้นนะครับ